เจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน1 ปีมีครั้งเดียวสำหรับพิธีเสริมสร้างกำลังใจเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในตำรับของวัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีจะประกอบพิธีจุดเทียนดวงเศรษฐีซึ่งเป็นตำรับโบราณในคืนวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นี้ถือวาระมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กล่าวถึงตำรับยันเทียนดวงเศรษฐีนี้พระครูบาได้นำยันครูซึ่งมีนามว่ายันดวงเศรษฐีซึ่งสืบสายมาจากโบราณอาจารย์นำมาลงยันบนกระดาษสาปั้นเป็นเทียนมงคลขึ้นมาแล้วก็ภายในจะบรรจุยันดวงเศรษฐีสำหรับท่านที่ปรารถนาอยากจะประกอบพิธีจุดเทียนเป็นเจ้าของดวงชะตาเทียนดวงเศรษฐีนี้จารึกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณโยมลงบนต้นเทียนแล้วหลังจากนั้นพระครูบาจะนำไปทำการอธิษฐานจิตและทำการจุดเทียนมงคลเพื่อเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่นี้คือมหายันดวงเศรษฐีที่บรรจุอยู่ในเทียนดวงเศรษฐีตำรับวัดเดิมบางและนอกจากนั้นพระครูบายังใส่พระคาถามงคลต่างๆซึ่งมีอุปมาว่าเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวของเราเองนั้นจะมีความสุขความเจริญประสบพบเจอแต่ความโชคดีมีชัยซึ่งกล่าวถึงในตำรับตำราเทียนนี้ถ้าย้อนไปในสมัยอดีตเมื่อครั้งพระครูบาเป็นสามเณรได้เคยจาริกไปที่ภาคเหนือและได้ทำการศึกษากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางภาคเหนือเป็นพิธีกรรมจุดเทียนเพื่อเป็นการเสริมมงคลเทียนนี้มีความเชื่อกันว่าบุคคลใดก็ตามที่มีความคิดว่าตนเองนั้นมีปัญหาอุปสรรคทำพิธีจุดเทียนได้เพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจและเพิ่มความเป็นสิริมงคลบางท่านยังมีความเชื่อถือกันมาแต่โบราณว่าจะทำให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภและก็ต่อชะตาต่ออายุให้กับบุคคลผู้นั้นด้วยและอีกประการหนึ่งยังมีความเชื่อว่าอำนาจของการจุดเทียนนี้ที่มีดวงไฟเป็นจุดนั้นจะเผาผลาญซึ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตให้มาลายหายไปจตุปัจจัยที่คุณโยมถวายมาถือว่ามาฝากไว้เป็นอริยทรัพย์ในพระพุทธศาสนาทางวัดนำปัจจัยของคุณโยมไปก่อสร้างเสนาสนทานเพื่อให้เป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนาตัวพระครูบาเองก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกท่านที่ร่วมกุศลกันมาและก็ขอใช้เสียงนี้เชื้อเชิญเจริญพรศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายมีความเคารพเลื่อมใส จะเป็นเจ้าภาพจุดเทียนดวงเศรษฐีก็สามารถมาร่วมกุศลเขียนชื่อจารึกวันเดือนปีเกิดของคุณโยมเองที่วัดเดิมบางโดยตรง พระครูบาจะประกอบพิธีจุดเทียนเสริมสิริมงคลในค่ำคืนของวันที่ 31 ธันวาถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เบิกรับความเป็นมงคลชัยและขวัญกำลังใจในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอเจริญพร